ขวดนี้นะคะก็เป็นขวดที่เอเพิ่งใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ เอจะหมักไว้สามวันนะคะ เราก็เอามาใช้ถูพื้นแล้วก็ทำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มได้นะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ก็ ธรรมชาติดี โอเคขอบคุณค่ะ